คุณหมอเนี่ยอายุ หกสิบ แล้วนะ เป็นรอยย่นที่หน้าผากหายกลับมาคืนมาได้อะแสดงว่าคน หกสิบ กลับมาได้ วัย สี่สิบ วัย ห้าสิบ ก็กลับมาได้เช่นกัน บอกว่าหน้าตาเราจะมีกล้ามเนื้อที่เราใช้ในการขยับบ่อยเนี่ยอยู่ สามสิบ กว่ากล้ามเนื้อ เคยเห็นไหมคนที่อายุมากขึ้นน่าจะใหญ่ขึ้นแล้วก็บวมขึ้น เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นสาเหตุหลัก มันเป็นสาเหตุใหญ่เลย เป็นกล้ามเนื้อใหม่ที่ถูกค้นพบ กล้ามเนื้อนี้ถูกค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ ปีเดียวเอง รู้ไหมว่าหน้าย่นกลับมาหายย่นได้ ถ้าคุณบริหารกล้ามเนื้อหน้าได้ถูกต้อง เชื่อไหม
เป็นไปได้เหรอคะอาจารย์ เวอร์ไปไหมอะคะ
ขอบคุณที่สะกิดผม ผมจะพูดอะไรมีผลวิจัย มาดูคนนี้ รู้ไหมนี่คือใคร นี่คือนักวิทยาศาสตร์และเป็นหมอด้วยนะ อายุ หกสิบ เธอเคยหน้าย่นมาก่อน แต่กลับมาหายหน้าย่นได้ ทำด้วยตัวเอง ทดลองด้วยตัวเอง เธอชื่อว่าคุณหมอโอกุดะอิสโกะ เรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ เธอเป็นคุณหมอเอ็กซเรย์ หมอ ซี ที หมอ เอ็ม อาร์ ไอ แล้ววินิจฉัยหน้าตาของคนเป็นหมื่นๆคนเลยนะ สามหมื่นกว่าคน แล้วก็เลยมาดู เฮ้ย หน้าย่นมันมาจากตรงนี้หรือเปล่า คอลลาเจนตรงนี้หรือเปล่า ก็เลยมานั่งวิจัยต่อ ก็เลยเป็นเหตุผลของการที่ตัวเองมาศึกษาเรื่องการแก้หน้าย่น แล้วแก้หน้าย่นตัวเองได้ด้วย
คุณโอกุดะในอายุ สามสิบหก และปัจจุบันนี้ใกล้ หกสิบ แล้วครับ เพราะภาพนี้แหละทำให้เธออยากจะวิจัยเรื่องตัวเธอเอง เธอวิจัยเรื่องรอยย่นเพื่อที่จะได้รักษาตัวเธอเองและเพื่อนๆ
ภาพนี้แหละเป็นภาพที่ทำให้เธอนะสนใจหน้าตัวเอง ตอนนี้ตอนอายุ สามสิบหก นะ แล้วตอนนี้เธออายุใกล้ หกสิบ แล้วอ่ะ เธอก็เลยมาแก้หน้าตัวเองว่าเออทำยังไง ปรากฏว่าการบริหารหน้าทำให้กลับมาหายย่นได้ เธอก็เผยภาพนี้ขึ้นมา บอกว่าหน้าตาเราจะมีกล้ามเนื้อที่เราใช้ในการขยับบ่อยเนี่ยอยู่ สามสิบ กว่ากล้ามเนื้อ และนี่ก็คือภาพของวัย ยี่สิบ กับวัย ห้าสิบ นะ ตรงวัย ห้าสิบ นะสังเกตไอ้ตรงสีแดงเนี่ยเห็นไหมหมายถึงอะไรนั่นคือเธอค้นพบกล้ามเนื้อใหม่ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยหน้าวัย ห้าสิบ นั้นหน้ามันจะตอบลงไอ้ตรงที่ตอบเนี่ยนะจะทำให้เกิดอะไรขึ้น นี่คือภาพตรงกล้ามเนื้อที่เราจะเป็นกันบ่อยทำให้หน้าใหญ่ขึ้น เคยเห็นไหมคนที่อายุมากขึ้นน่าจะใหญ่ขึ้นแล้วก็บวมขึ้น เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นสาเหตุหลัก มันเป็นสาเหตุใหญ่เลย เป็นกล้ามเนื้อใหม่ที่ถูกค้นพบกล้ามเนื้อที่ชื่อว่าโคโลนอยโดพูดตามนี้โคโลนอยโด
โคโลนอยด
โคโลนอยโดเป็นกล้ามเนื้อที่ถ้าเราอายุมากขึ้น หรือเราใช้งานน้อยเนี่ยมันจะเริ่มบาง พอบางคางก็ตก พอคางตกหน้าต่อไม่พอ ไขมันจะเพิ่มตรงหน้า หน้าก็จะใหญ่ขึ้น มันก็บวมขึ้นทำให้หน้าใหญ่ขึ้น มาดูภาพนี้
ดูให้ดีนะครับ นี่คือภาพของสุภาพสตรีตอนอายุ สามสิบ นะครับ พออายุ หกสิบสาม นะฮะหน้าจะยาวและใหญ่ขึ้นและบวมขึ้น นี่เล็กอยู่เลยนะฮะดูยาวใหญ่ขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อที่ชื่อว่าโคโลนอยมันอ่อนแอลง เมื่ออ่อนแอลงก็ทำให้หน้าตก และส่วนที่หน้าตกนี้จะเพิ่มเป็นไขมันแทน เลยดูหน้าใหญ่ยานบวมกว่า ดูอีกทีนะครับ ตีเส้นออกมานะฮะ เมื่อเทียบดูตรงนี้ดูดิฮะว่าจะหน้าใหญ่ยานมากกว่า ตอนวัยรุ่นจะดูหน้าเล็กกว่า พออายุมากขึ้นหน้าจะใหญ่ยาน เอาภาพมาเทียบกันนะเอาหน้ามาเทียบกันหนึ่งสองสามปึ้ง เห็นไหมฮะความห่างต่างกันเลยนะครับ ความหนาความใหญ่ของหน้าต่างกันเลยครับ ต่างกันขนาดนี้เลยครับกล้ามเนื้อโคโลนอยก็คือตัวนี้นะครับที่มีความยาวแค่หนึ่งเซนเท่านั้นนะฮะพอเริ่มแก่แล้วไม่ใช้กล้ามเนื้อตรงนี้ก็จะนี่ครับเห็นไหมฮะมันจะเล็กลงแล้วก็จะยานขึ้น และส่วนที่ยานก็ทำให้หน้าบวมด้วยทำให้หน้าใหญ่ขึ้น
เพื่อนๆลองสังเกตนะเราไปศัลยกรรมทำให้ผิวมันดีทำให้นู่นนี่นั่นอย่าถูกหมอหลอกนะ เพราะอะไรครับถ้าเราคุณบริหารตรงนี้ได้หน้าเราจะกลับมาเล็กลงได้ไม่ต้องไปเสียเงินศัลยกรรมเป็นหมื่นเป็นแสนในการทำให้หน้ามันเล็กลงไม่ต้องไปเหลาหน้าจริงๆแล้วกล้ามเนื้อนี้ถูกค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ปีเดียวเองอย่าไปศัลยกรรมอย่างเดียวเพราะเราไม่สามารถแก้ให้หน้าเล็กได้เฮ้ยทำไมเราไปศัลยกรรมแล้วยังดูเป็นวัยหกสิบอยู่อะผิวเนียนขึ้นแต่ทำไมหน้าก็ยังใหญ่อยู่ก็เพราะตรงนี้
แล้วจะแก้ไขยังไงคะอาจารย์
เออดีไหมถ้าเรารู้วิธีการแก้ไขแล้วทำให้หน้ากลับมาเหมือนเดิมเป็นหน้าเล็กเหมือนตอนวัยรุ่นจะดีไหม
ดีมากเลยค่ะ
เอออยากรู้ไหม
อยากรู้ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไปไม่ใช่ไม่ใช่โอเคดูต่อนะต้องแก้ไอ้กล้ามเนื้อที่ชื่อว่า
ไม่ได้ค่ะ <laughs> โคโลนอยด์
ใช่ถูกต้องจำได้ดีเลยนะเรื่องพวกนี้จำได้ดีเลยนะดีมากเราจะได้ไปรู้ไงก่อนอื่นผมขอเล่าก่อนว่ามันมาจากเพราะอะไรเราจะได้แก้ไขด้วยมันมาจากเพราะอะไรรู้ไหมกล้ามเนื้อตรงนี้มันถึงเล็กลง
เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เคี้ยวเหรอคะ
ถูกต้อง เคี้ยวของนิ่มๆแล้วคนวัยรุ่นเนี่ยหมู่เนี่ยกินของนิ่มๆขนมปังสมัยก่อนแข็งเป๊กเลยเดี๋ยวนี้นุ่มมาก
อ่า
ทำอาหารอะไรที่มันนุ่มๆกินง่ายๆคนก็เลือกกินของง่ายๆใช่ไหมพอไม่ค่อยได้เคี้ยวกรามก็ไม่ค่อยแข็งแรงและการก็คือกินแล้วก็คืนเลยอันที่สองสำคัญที่มากกว่านั้นคือคนวัยรุ่นดูมือถือเยอะ
อ่าอืม แล้วมือถือเกี่ยวอะไรกับหน้าคะอาจารย์
ดีมากคำถามมือถือมันเกี่ยวข้องกันหลายอย่างนะนี่คือกราฟกราฟของอะไรครับนี่คือภาพของการอ่านหนังสือจากมือถือนี่คือภาพการอ่านหนังสือจากหนังสือดูได้ว่าการขยับตาเนี่ยมันมากกว่าอันนี้การขยับตาได้แค่อันเดียวรู้ไหมว่าการขยับตาการขยับหน้าทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับรอยย่นของหน้าคนผมถามก่อนว่าใครบ้างที่หน้าผากย่นใครอยากแก้หน้าผากย่นในนี้คงจะมีหลายคนนะใครที่ตรงนี้ตอบก็มีหลายคนและใครที่มีตรงนี้ตอบก็มีหลายคนแต่ละคนก็จะมีการแก้ไม่เหมือนกันตรงนี้ย่นตรงนี้ย่นตรงนี้ย่นแก้ยังไงหนึ่งก็คือเราใช้กล้ามเนื้อหน้าน้อยเกินไป คือเหตุผลแล้วเราจะแก้ไงต่อใช่ไหมก่อนอื่นมาดูปัญหาของรอยย่นที่หน้าผากกับรอยย่นที่ตีนกาตรงข้างตากันดีกว่าจะแก้ยังไงก่อนอื่นมาดูนี่ก่อนครับนักวิทยาศาสตร์ก็เลยมาถ่ายภาพตอนที่เขานอนก่อนหน้าตาเป็นอย่างนี้เวลานอนก็คือหน้าตาธรรมดาเนื้อก็จะตกไปข้างล่างถูกไหมแต่เวลาลุกขึ้นมายืนเนี่ยเมื่อยืนขึ้นเนี่ยดูดิหน้าผากเป็นรอยย่นตรงตาเนี่ยจะเป็นรอยต่อหมอจะวงให้ตรงนี้เป็นรอยย่นที่ตากับรอยย่นที่หน้าผากจะแก้ยังไงบอกสาเหตุก่อนว่าคุณเคคนนี้กล้ามเนื้อที่ตาหย่อนเห็นไหมตรงนี้สีเหลืองๆนี่เห็นไหมกล้ามเนื้อที่ตามันหย่อนดูตรงสีดำๆเนี่ยเห็นนั่นก็คือกล้ามเนื้อเริ่มน้อยแล้วมันเป็นเริ่มโบแล้วถ้ามีกล้ามเนื้อดีๆเนี่ยตรงสีเหลืองมันจะหนากล้ามเนื้อจะหนานะครับด้วยสาเหตุก็คือการดู display เยอะก็คือดูมือถือเยอะขยับตาน้อยการขยับตาน้อยก็กล้ามเนื้อก็ไม่แข็งแรงกล้ามเนื้อก็หย่อนเหมือนอะไรเหมือนเราออกกำลังกายวิดพื้นวิดพื้นวิดพื้นยกข้อยกข้อกล้ามมันจะแข็งเรื่อยๆไม่จะเป็นวัยไหนก็จะแข็งแล้วก็จะใหญ่เรื่อยๆความหย่อนยานก็จะน้อยเห็นไหมเราดูง่ายๆดูแขนเราตรงเนี้ยวิธีการแก้ทำยังไงหมอกูดาก็เลยบอกว่าฉันก็เคยเป็นแล้วฉันแก้ด้วยตัวเองแล้วหายแล้วด้วยวิธีการรักษาทำไงอยากรู้ไหม
อยากรู้ค่ะอาจารย์รีบบอกเลยค่ะ
รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวสไลด์แป๊บนึงอันที่หนึ่งนะก็คือการนะฮะทำปากขึ้นนิดหน่อยนะฮะยิ้มธรรมดาดีแหละ ต่อไปอันที่สองก็คือการบีบตาตัวเองบีบตาตัวเองแล้วก็ยิ้มเฉยๆอย่างเงี้ย ห้าวินาทีไม่ได้หมายถึงว่าเราบีบให้เละๆเยอะๆนะให้เราบีบแบบประมาณนี้ประมาณนี้ บีบด้วยการใช้ตาจริงๆอ่ะเพราะเรากำลังบริหารตาคุณช่วยนับให้ผมหน่อยนะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้รู้สึกใช้กล้ามเนื้อในส่วนที่เราไม่เคยใช้เลยแล้วหลังนั้นก็ลืมตากลับขึ้นมารีแลกซ์เหมือนเดิม
ให้ทำวันละกี่ครั้งคะอาจารย์
ในข้อมูลนี้นะครับบอกว่าให้ทำอาทิตย์ละสองครั้งก็พอแต่ทำครั้งละห้าเซตเนี่ยยิ้มเนี้ย หนึ่งนี่ถือว่าหนึ่ง สอง ห้าวินาทีห้าเซตอาทิตย์ละสองครั้งแค่นี้พอไม่ต้องทำเยอะแล้วมันจะดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับตีนกาเราจะหายขึ้นแล้วจะดีขึ้นอ่าที่สองรอยย่นที่หน้าผากรอยย่นที่หน้าผากผมเคยเป็นด้วยนะแล้วหายแล้ววิธีการทำไงไหมมาดูตรงนี้ครับคุณคนนี้เป็นรอยย่นที่หน้าผากเห็นไหมฮะเพราะเขาเป็นคนที่พยายามเปิดตาด้วยหน้าผากเวลาเปิดตาด้วยหน้าผากคือ ผมเนี่ยเปิดตาด้วยหน้าผากยกหน้าผากเปิดตาให้มันอย่างเงี้ยติดนิสัยเปิดตาที่หน้าผากคุณหมอบอกว่าเขาก็เคยเป็นหน้าผากย่นเหมือนกันอย่าลืมนะคุณหมอเนี่ยอายุหกสิบแล้วนะเป็นรอยย่นที่หน้าผากหายกลับมาคืนมาได้อะเก่งไหมล่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
หกสิบใครคิดว่ากลับมาไม่ได้นี่เป็นแรงบันดาลใจของคนวัยหกสิบเลยนะแสดงว่าคนหกสิบกลับมาได้วัยสี่สิบวัยห้าสิบก็กลับมาได้เช่นกัน
ใช่ค่ะ
เก่งเลยวิธีการแก้ครับก่อนเลยอันที่หนึ่งนะฮะหลับตาแล้วมือวางไว้ที่หน้าผากสองมือนะฮะแล้วอันที่สองก็คือการลืมตาเวลาลืมตาให้เราสังเกตว่าหน้าผากเราขยับอยู่หรือเปล่าถ้าขยับพยายามอย่าใช้กล้ามเนื้อตรงหน้าผากแค่นี้เองเอาใหม่นะเอามือไว้ที่หน้าผากลืมตาดูว่าหน้าผากเราขยับหรือเปล่าที่ผ่านมาถ้าใครหน้าย่นจะรู้ว่าตัวเองใช้หน้าผากในการเปิดตาดังนั้นเราก็ฝึกเปิดตาด้วยตาจริงไม่ได้เปิดตาด้วยหน้าผากนะครับหันซ้ายหันขวาขยายตาดูยกตาดูยกตาด้วยหน้าผากไหมถ้ายกตาด้วยหน้าผากเราพยายามแก้แล้วปล่อยไปสักเดือนหนึ่งทำแบบนี้นะเราเรารู้ตัวเมื่อไหร่เนี่ยหน้าผากเราจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วมันจะเริ่มกลับมาดีขึ้นตามธรรมชาติเลยและใครลองดูแล้วมันกลับมาดีขึ้นช่วยคอมเมนต์ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ด้วยเราจะได้เป็นแรงบันดาลใจนะครับเพราะแต่ละคลิปเนี่ยนะครับคลิปนี้รู้ไหมเราใช้เวลาทำเนี่ยสามวันตัดต่ออีกหนึ่งวันก็คือสี่วันเลยไปหาข้อมูลอีกวันนึงเป็นห้าวันเลยนะอยากดูต่อไหมนี่เรื่องตาเรื่องหน้าผากแล้วเดี๋ยวเรื่องร่องแก้มตรงนี้แล้วเรื่องหน้าใหญ่จะแก้ไงมันมีการแก้เหนียงด้วยนะเหนียงเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันหย่อนออกมาเนี่ยมันมีการแก้เหนียงด้วยเพราะว่าคอมันหย่อนออกมาไอ้ตรงคอใหญ่มันทำให้หน้าใหญ่ด้วยมันอยู่ในนี้ด้วยแล้วก็เรื่องอีกอันนึงคือเรื่องแก้รอยที่คอเพราะคนอายุมากขึ้นจะมีรอยที่คอเยอะหน้าตาคุณเปล่งปลั่งก็จริงแต่มีรอยที่คอก็ดูออกว่าคุณอยู่ในวัยไหนแก้รอยที่คอตามธรรมชาติยก อ่าเคล็ดลับนะ นะครับตามธรรมชาติจะแก้ไงอยากดูต่อไหม
อยากค่ะ
ผมกลัวว่าเพื่อนๆคนที่ดูจะเบื่อสำหรับคนที่อยากรู้มากขึ้นกว่านี้ให้คุณ add มาที่ตรงนี้แล้วบอกว่าอยากได้คลิปฟรีการบริหารหน้าแก้หน้าย่น add มาที่ตรงนี้แล้วผมจะส่งไปนะครับไม่ใช่ว่าเขียนมาที่ข้อความข้างล่างนะแต่ให้ add มาแล้วบอกว่าอยากได้คลิปฟรีแก้หน้าย่นผมจะส่งให้ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ add เข้ามาซึ่งไม่มีใครรู้ไม่มีการเผยแพร่ในประเทศไทยมาก่อนคุณหมอหลายคนยังไม่รู้เลยมีแต่ศัลยกรรมศัลยกรรมเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนซึ่งไม่ทำให้หน้าเล็กลงนะครับอันนี้เป็นวิธีการแก้แบบธรรมชาติเลยครับเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆและแชร์ให้กับคนรักของคุณด้วยครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆได้ต่อนะครับยังไม่เคยมีใครเผยแพร่ครับเจอกันในตอนต่อไปครับ